ได้ไหม ขึ้นยังคะ เหมือนยังไม่เห็นแต่แป๊บนึงนะ โอเค เหมือนยังไม่เห็นแต่แป๊บนึงนะ งั้นไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ค่ะพบกับอ้อยในสถานที่ใหม่นะคะ คือเรามีการย้ายร้านจากที่เดิมนะคะ มาอีกที่หนึ่งนะคะ เลยจากเดิมมานิดนึง แต่ว่าได้ทำก็คือได้ติดถนนเลย มาหาเรามาได้ง่ายชัดเจนแน่นอนค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอ้อยอาจจะทำคลิปการเดินทางมาให้อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยค่ะ เพิ่งมาได้แบบว่าป้ายยังไม่ได้ขึ้นเลยนะ แต่ว่าคือพอดีได้มาคันได้ไททันคันนี้มา อ้อยเลยอยากเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันก่อน เพราะว่าเป็นขับสี่ค่ะ มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆนะคะ เราไปหามาให้แล้วนะ เป็น Mitsubishi Triton Double Cab นะคะ จี ที Premium ขับสี่ ปี สองพันยี่สิบ สีขาวๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆที่สนใจนะคะ หาขับสี่อยู่ อ้อยบอกเลยว่ามีคันเดียวในตลาดน้อยมากๆ หายากมากๆ แล้วราคาพิเศษมากๆค่ะ ก็ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวตามอ้อยมาดูรีวิวกันเลยนะ มากันที่ด้านหน้ากันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime แบบนี้เลยนะคะ สภาพไฟหน้าบอกเลยว่าเอามือลูบนะคะ ไม่มีรอยแบบขรุขระเลยนะ ทุกอย่างยังคงสภาพที่สวยงามมากๆค่ะ คันนี้ได้รุ่นท็อปสุดนะคะ ตัวกล้องมีรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าจอดด้านหน้า ถอยจอดนะคะ ทุกอย่างได้ออปชั่นเต็ม full option หมดเลยค่ะ ถัดมาด้านล่างนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกแบบนี้เลยนะคะ เซ็นเซอร์ก็มีมาให้ด้วยนะคะ ด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ นี่เลยสวยๆเลย เห็นชัดๆเลยนะคะ มีมีไม่ได้มีแค่เซ็นเซอร์ด้วยนะ มีกล้องหน้ารถด้วยนะคะ นี่เลยนะ ใครสำหรับใครที่รู้สึกว่ารถสูงแล้วเข้าจอดลำบากนะคะ มองไม่เห็นด้านหน้านะคะ อันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ ช่วยให้เราเข้าจอดได้แม่นยำมากๆค่ะ มากันต่อค่ะ คันนี้นะคะ ได้ในส่วนของตัวชุดแต่งมานะคะ เป็นชุดที่เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นสเกิร์ตหรอคะที่ครอบมาเลยนะ สวยงามมากค่ะ ไม่เลยยังไม่เจอตำหนินะเพื่อนๆ ถ้าสมมุติว่าอ้อยเจอตำหนิอ้อยจะแจ้งเลยว่าเฮ้ยคันนี้มีรอยถลอกตรงนี้ตรงนี้ เพราะว่าเพิ่งได้เข้ามาเนี่ยสดสดร้อนๆเลยค่ะ เมื่อวานเลยแล้วรีบเอามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกัน เพราะว่ามีคนถามกันเข้ามาเยอะมากจริงๆสำหรับขับสี่นะคะ ลูกค้าที่หาขับสี่นะคันนี้เลยนะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวซุ้มล้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้อแม็กค่ะ เป็นแม็กสเปคโรงงานนะคะ แบบนี้เลยเป็น two-tone นะคะสองสีสีเทาเข้มกับสีออกเงินเงินนะคะ เวลาวิ่งมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นรอยเป็นวงวงคือดูสวยงามมากๆค่ะ สภาพล้อโอ้โหใหม่มาก ยางก็ใหม่มากค่ะ แทบจะไม่ได้วิ่งเลยมั้งเนี่ยคือคันนี้คือยางนี่คือดอกยางหนาๆแน่นๆตัวแบบหนวดกุ้งเหรอยังอยู่เลย <laughs> คือสวยงามมากๆค่ะ โอเค มากันต่อที่ด้านข้างนะคะฝาครอบกระจกค่ะ เป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ นี่เลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่อ้อยบอกค่ะว่ามีกล้องรอบคันมานะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะมีกล้องมาให้เพื่อนๆเลยนะ เวลาที่เราถอยเข้าจอดนะคะ จะเห็นระยะห่างจากด้านข้างได้แม่นยำมากๆเลยค่ะ มาในส่วนของตัวยกสูงจะมีบันไดเสริมข้างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บันไดยังไม่มีรอยถลอกเลย เพราะว่ามีกล้องคือโดยปกติแล้วนะคะ ในตัวยกสูงเนี่ย จะเจอบ้างที่บันไดอาจจะสีกับฟุตบาทบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้มีโอกาสที่เป็นไปได้ แต่ว่าคันนี้ยังไม่เจอตำหนินะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง มีติดตั้งในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่บานเลย มีเขาเรียกว่าอะไรอะมือที่รองเหรอ กันรอยนะคะ เวลาที่เปิดประตูคืออย่างตัวเองอะมีเล็บหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไปขูดกับตัวสี อันนี้ก็กันมานะคะ เป็นลายคล้ายๆ Kevlar นะคะ ก็เข้ากับตัวรถดีค่ะ แล้วก็เป็น smart keyless นะคะ เวลาเข้ารถนะคะ สามารถกดปุ่มล็อกและปลดล็อกจากมือจับประตูได้เลยค่ะ สะดวกสบายในการใช้งานมากๆนะคะ มากันที่ด้านในนะคะ ด้านในบอกเลยว่า ใหม่มากเป็นหนังนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูด คือรถปีใหม่มาก คันนี้อ้อยบอกเลยว่าคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะคะ ขับสี่นะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้อยด้วยนะ แล้วถ้าสมมติว่าอ้อยพูดอะไรผิดอ้อยก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเป็นการไลฟ์สดจริงๆ คือแล้ววันนี้เหมือนใช้พลังมากกว่า เพราะว่ามันอยู่ริมถนน เสียงเราต้องแข่งกับเสียงที่รถวิ่งไปนะคะ ถ้าพูดอะไรผิดหรือไม่ชัดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ มาต่อกันที่โครงสร้างค่ะ เดี๋ยวอ้อยเปิดโครงสร้างให้ดูเลยนะ นี่เลย เห็นอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะคะ แล้วก็สติกเกอร์บาร์โค้ดนะคะ ยังอยู่ครบนะ เพื่อนๆดูนะ ยังอยู่ครบยังคงสภาพชัดเจนมากๆนะคะ ไม่มีแบบว่าลอกล่อนเลือนลางกันเลยนะคะ โอเค มาต่อกันที่ประตูด้านหลังนะคะ ประตูด้านหลังค่ะ เดี๋ยวอ้อยเปิดให้ดูโครงสร้างกันไปเลยนะ ดูกันไปพร้อมๆกันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยากหารถขับสี่ไว้ใช้งานสักหนึ่งคันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ขับสี่มีคันเดียวในตลาดราคาดีราคาเบาๆ สบายกระเป๋าแน่นอนนะคะ เห็นโครงสร้างชัดๆนะคะ นี่เลยนะ โครงสร้างนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีรอยตะเข็บตัดต่อนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมๆนะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ซุ้มล้อมีการติดตั้งมาหมดยางใหม่นะคะ แม็กไม่มีรอยถลอกนะ บอกเลยว่าไม่มีรอยถลอกนะคะ มาต่อกันที่ด้านหลัง เห็นไหมเอ่ย สติกเกอร์สี่คูณสี่นะคะ คือรีวิวไปรู้สึกว่า happy เพราะว่าลูกค้าถามกันเข้ามาวันหนึ่งนะคะ บอกเลยว่าไม่ต่ำกว่า สิบ คน หาขับสี่ซึ่งเราหาไม่ได้เลย พยายามที่จะหาให้ลูกค้าทุกคนนะคะ แต่ว่าคันนี้หนูอ้อยได้มาคันเดียวจริงๆ ใครมาก่อนได้ก่อนบอกเลย แล้วสภาพแบบนี้หนีไม่ออกแน่นอนว่าสภาพสวยจริงๆค่ะมากันที่ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวกันชนเสริมท้ายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้มีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังอีก สี่ จุดนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังค่ะนี่เลย ครบครบสวยๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่สภาพแม็กไลเนอร์ โอ้โห คือ คืออยากให้เพื่อนๆเห็นด้วยตาจริงๆว่ามันใหม่มากจริงๆค่ะ สภาพแม็กไลเนอร์นะ ไม่มีรอยถลอกเลย น็อตฝากระโปรงท้ายนะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยนะ ไม่มีไขไม่มีแกะ อาร์คยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ชัดๆ ไม่มีการทำสีกบทับแน่นอนค่ะ สติกเกอร์ขับสี่นะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ คันนี้เป็นขับสี่นะ โอเค ซุ้มล้อนะคะ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารนะคะอ้อยย้ำทุกครั้งเลยนะ เวลาเติมน้ำมันนะคะ จะได้ไม่รู้สึกสับสนว่าเฮ้ยฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งไหนเอาจอดแล้วต้องวนกลับมาอะไรอย่างนี้นะคะไอ้อาจจะบอกให้ทุกคลิปเลยนะ โอเค ไปต่อกันนะคะ ที่ประตูบานถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราดูโครงสร้างกันไปเรื่อยๆเลยนะ ว่าโครงสร้างสวยจริงๆค่ะ ลูกค้าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนในประเทศไทยนะคะณัฐฐาออโต้นะ ส่งให้ทุกที่ทั่วไทยนะบอกเลย โครงสร้างนะคะนี่เลยนะคะ เห็นอาร์คเรียงตัวชัดๆนะคะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีทำสีกบทับนะ การันตีขนาดนี้เปิดให้ดูขนาดนี้นะ ไม่ซื้อก็ไม่ได้แล้ว สวยขนาดนี้ด้วยนะคะ โอเค ประตูบานต่อไปนะคะ นี่เลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ เห็นชัด ไม่มีรอยถลอกบอกเลย ยังไม่เจอตำหนิเลยดีกว่า เอางี้คืองงมาก คือเจ้าของเดิมดูแลมาดีแบบดีมากนะคะ เพื่อนๆพลาสติกนี่ ยังอยู่คือยังอยู่จริงๆ จากโรงงานจากห้างป้ายแดง เอ๊ะ นี่ป้ายแดงหรือเปล่า ใหม่มากแต่ราคาเบากว่าป้ายแดงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวอ้อยจะมาเฉลยราคาท้ายคลิป โอเค โครงสร้างด้านหน้านะคะ โครงสร้างเดิมนะ ไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะคะ การันตีโครงสร้างเดิมๆนะคะ โอ้โห สวยจริงคันนี้ คันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนสวยจริง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวอ้อยขออนุญาตไปเปิดห้องเครื่องแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค ฝากระโปรงก็จะหนักๆนิดนึงนะคะ ไปกันแบบเรียวๆเนี่ยแหละ เอ้ย <laughs> ยกไม่ขึ้นอะแป๊บนึงนะ ยกไม่ขึ้นจริงๆ ฝาหนักมาก เดี๋ยวนะคะ โอเค อ่ะ กระเถิบลงมาเลย บอสเหยียบลงมาได้ค่ะ โอเค ห้องเครื่องนะคะ ก็สภาพ เดี๋ยวให้ดูสภาพกันก่อนเลยนะ ห้องเครื่องสวยๆ สดๆ เลยนะ นี่เลยนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ดีเซล หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า ได้ทั้งความแรงและถามว่าประหยัดน้ำมันไหม อ้อยไม่อยากบอกตรงๆว่าไม่ได้อยากบอกว่าประหยัดนะคะ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ เพราะว่าด้วยความที่รถเป็นเกียร์ออโต้ มันจะไม่ได้ประหยัดมากเหมือนเกียร์ธรรมดา เพราะว่าอันนี้จากการใช้งานจริงนะคะ เพราะว่ารถอ่ะ คืออ้อยรีวิว อ้อยก็จะต้องมีการใช้งานเพื่อที่จะได้บอกเพื่อนๆได้ว่าสมรรถนะมันเป็นยังไง ขับดีไหม กินน้ำมันหรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าไม่ได้ประหยัดมาก แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะคะ โอเค มาดูกันต่อที่โครงสร้างเลยนะคะ โครงสร้างนะ เห็นน็อตนะคะ นี่สติกเกอร์มอกนะคะ ไม่มีไขนะคะ น็อตเดิม อาร์คนะคะ ฝากระโปรงรูกลมนะ คืออยากให้เพื่อนๆดูอีกอย่างหนึ่ง คือฉนวนกันความร้อนเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่บ่งบอกได้ชัดเจนมากๆนะคะ ว่ารถเนี่ยใช้งานหนักโทรมนะ เพื่อนๆดูเลยว่าใหม่มาก เหมือนเปลี่ยนมาใหม่ๆเลยนะคะ คือผ่านการใช้งานมันน้อยมากจริงๆ อันนี้คือการันตีเลยว่าผ่านการใช้งานมันน้อยมากๆนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ คันนี้มีเขาเรียกว่าอะไรโช้คเหรอคะ มีโช้คด้วยนะคะ เพื่อแบบว่าเปิดปิดอะไรเงี้ย สะดวกสบายน่าจะเป็นการติดตั้งเพิ่มนะคะ จากเจ้าของเดิมนะคะ เพราะปกติแล้วที่ได้มาจะเป็นแค่ก้านค้ำแบบนี้เองนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในตัวรถกัน เดี๋ยวขอปิดฝากระโปรงก่อน เพราะว่าไม่งั้นน่าจะมืด น่าจะมืดแล้วเราจะไม่สวย <laughs> ไอ้เดี๋ยวนะ มันติด โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อนๆรออ้อยก่อนนะ สำหรับใครที่หารถ อุ้ยอุ้ยขอโทษค่ะ สี่ประตูขับสี่นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ มาต่อกันที่ในตัวรถกันนะคะ บอกเลยโห เข้ามาก่อนอื่นบอกก่อนเลยนะคะ ว่ายังได้ความรู้สึกแบบกลิ่นใหม่นะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังทั้งคันเลยนะ ทุกอย่างเป็นหนังหมดเลยนะคะ เป็นสีดำ เดินตรงกลางเนี่ยจะมีรูเหมือนเป็นรูระบายอากาศที่อ้อยเคยบอกในทุกๆคลิปนะคะ ว่าตรงเนี้ยข้อดีคือช่วยให้เราแบบเวลาที่จอดรถตากแดดใช่ไหมคะ ขึ้นมาบนรถเนี่ยตรงเนี้ยจะระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยนะคะ อันนี้คือข้อดีของรูระบายอากาศตรงกลางตรงนี้นะ ตัวในส่วนของตัวคอนโซลนะคะ เกลี้ยงมากค่ะ ไม่มีรอยเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ นะคะ ถัดมาด้านล่างช่องเก็บของนะคะ ก็จะมีสำเนาเล่มนี่เลยนะคะรถหนึ่งมือนะคะรถมือเดียว ไม่ใช่รถหนึ่งมือรถมือเดียวนะคะ โอเค ป้ายภาษีนะคะ หมดปี หกห้า นะคะ เดือนกันยานะ ก็ยังมีอยู่ครบนะคะ ด้านหน้าของอ้อยนะ ตรงนี้บอกเลยว่าแสดงตัวหน้าผลหน้าจอนะคะ วิทยุ กล้องหน้ากล้องหลัง กล้องด้านข้าง คือทุกอย่างจะแสดงผลที่หน้าจอตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แอร์ได้เป็นแอร์แบบแอร์ออโต้ ถัดมาด้านล่างไฟฉุกเฉินค่ะ เซ็นเซอร์หน้านะคะ สวิตช์แอร์สัญลักษณ์แบบนี้ เวลาที่มันโชว์ที่กระจกก็เหมือนแบบเป็นการแจ้งเตือนว่ามีรถมาจากด้านข้างอะไรประมาณนี้นะ ถัดมาด้านล่างค่ะ จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะคะ ก็เชื่อมต่อ ยู เอส บี ฟังเพลงกันไปยาวๆเลยค่ะ ช่องชาร์จไฟในรถ เกียร์ออโต้ แล้วความว้าวของคันนี้นะคะ ซูมมาเลย ขับสี่นะจ๊ะ บอกเลยขับสี่นะ ขับสี่ลูกค้าหาขับสี่คันนี้เลยนะ หายากมากๆเลย ตั้งแต่ขายไททันมาก็เพิ่งจะเจอคันนี้แหละค่ะ คันแรกนะคะ หายากจริง ช่องเก็บของด้านในนะคะ ก็ถือว่าเก็บของได้เยอะแล้วก็ลึกค่ะ แล้วก็ความพิเศษของตัว จี ที Premium อีกอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องซูมให้ดูก็คือแอร์บนหลังคานะคะ ไม่ต้องกลัวว่าด้านหลังนะคะ จะนั่งแล้วร้อนนะคะ เรามีเขามีการออกแบบมีแอร์บนหลังคาให้เพื่อนๆด้วยนะ ถือว่าใช้งานใช้ประโยชน์ได้ครอบคลุมมากๆค่ะ มาที่
ไอตัวแผ่นซีดีอ่ะมาที่อยู่ข้างหลังจอ
อ๋อ
หน้าจอยก
โอเค คันนี้นะคะ หน้าจอเป็นแบบยกนะ ตัวใส่ ซี ดี เนี่ยจะอยู่ด้านหลังของตัวจออันนี้เลยนะคะ ก็ไม่เคยรีวิวเลย ก็อันนี้บอกแล้วอย่างที่ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ มากันต่อที่ด้านหน้าของอ้อยนะ Paddle Shift เห็นไหม มี Paddle Shift ด้วยนะจ๊ะ นี่นี่มี Paddle Shift ด้วยนะคะ ก็พวงมาลัย multifunction มี Paddle Shift นะคะ มีบลูทูธ Cruise Control ค่ะ ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ เวลาเราเดินทางต่างจังหวัดไกลๆนะคะ ล็อกความเร็วตามที่กฎหมายกำหนดได้เลยค่ะ เอาเท้าออกจากคันเร่งนะคะ แต่ว่าต้องคอยเหยียบเบรกนะ เพราะมันไม่มีเบรกอัตโนมัตินะคะ โอเค เลขไมล์คันนี้สภาพแบบนี้เพื่อนๆคิดว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ คือบอกเลยว่าไมล์เพียงแค่ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เลขไมล์คือไมล์น้อยมากจริงๆนะคะ แล้วก็อย่างที่อ้อยบอกหลายๆคลิปคือมิตซูรับประกันนะคะ ห้า ปีนะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ รับประกันหมดปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งลูกค้ามี warranty เหลืออยู่อีก สาม ปี สาม ปีเกือบ สี่ ปีอะเต็มๆ คือใช้แบบยาวๆเลยค่ะ เหมือนใหม่มากๆเลยนะ ระบบสตาร์ทของคันนี้นะคะจะอ่าโอเค เดี๋ยวรอพี่ตากล้องมาฝั่งนี้แป๊บหนึ่งนะ คือใหม่รีวิวไปก็ชมอย่างเดียวนะคะ ลูกค้าที่หาอยู่ยังไงคันนี้นะคะ รีบทักเข้ามาในเพจเลยมีน้องแอดมินรอตอบอยู่นะคะ ใครหาอยู่ทักเข้ามาเลยนะคะ โอเค เป็นระบบ push start นะนี่เลย นะคะ แล้วก็ ระบบปรับกระจกนะคะ จะเป็นสามารถปรับพับแบบออโต้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปรับกระจกตรงนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ด้านล่างนะคะ จะเป็นระบบปรับไฟค่ะ ก็คือให้อยู่ในระดับที่แบบระดับสายตาของเรานะคะ โอเค คือไอ้อะเกริ่นมาเกือบบอกมาหมดแล้วรอบคัน ซึ่งจริงๆอ่ะจะบอกว่าบางทีอะค่ะออปชั่นบางอย่างมันจะเหมือนกันนะคะ สมรรถนะเหมือนกัน แต่มันจะต่างกันแค่ ความสะดวกสบายที่ได้มาไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวยังไงคันนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่ารถที่เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันวันนี้จะเป็น Mitsubishi Triton Double Cab สี่ ประตูเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาป้ายแดงนะคะอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะคะ วันนี้อ้อยเอามาขายนะคะ เพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนสบายๆ ได้ยาวนานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนเลยค่ะ หรือค่ะอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะ เราขอโทษ สองจุดเจ็ดเก้า ให้ไปถึง ห้า ปีเลยค่ะ หรือค่ะอยากขับก่อนผ่อนที่หลังนะคะ ขับฟรีไปเลยค่ะ เก้าสิบ วันนะคะ แล้วยังมีโปรโมชั่นดีๆค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ปีแรก ณัฎฐาออโต้ก็จัดให้ค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะ เราเข้ามาคุยกัน เราตอบโจทย์ลูกค้าสำหรับลูกค้านะคะ ที่อยากปรึกษาเรื่องเคสไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ โอเค ดูคลิปนี้แล้วอยากได้รถแล้วนะคะ โทรหาไอ้ตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง ค่ะ ห้าหกสี่ หกสี่ห้าห้า นะคะ หรือจะเป็นช่องทางการติดต่อช่องทางอื่นก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดค่ะ แอดณัฎฐาออโต้ค่ะ ช่องทางทางแฟนเพจ Facebook YouTube ได้หมดเลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่บริการให้ลูกค้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะ วันนี้นะคะก็ใช้เวลามาประมาณสักพักแล้วนะคะสำหรับขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนที่ดูไอ้มาตั้งแต่ต้นคลิปจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ลูกค้าที่หาขับสี่นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ รีบมาอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ อยู่จังหวัดไหนก็ซื้อรถกับเราได้นะคะ บอกเลยส่งฟรีทั่วไทยนะคะ โอเค ยังไงสำหรับคลิปนี้นะ พูดอะไรผิดไปนะคะ หรือรีวิวไม่ถูกใจก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะนำไปปรับปรุงให้ดีขึ้นนะคะ แล้วพบกับอ้อยใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ